สบายดี เรื่องที่เฮาจะมาเล่าสู่ฟังในมื้อนี้ มีชื่อว่า แขกที่บ่ได้รับเชิญ ฟังแต่ชื่อก็คือสิลึกลับแล้วเนาะเรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มจากอีเมลฉบับหนึ่งที่ส่งเข้ามา เต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่หาคำตอบบ่ได้ เอ้าเฮามาลองฟังไปพร้อมๆกันเลย ลองคิดภาพตามเบิ่งเนาะ จะเป็นแนวใด ถ้าหากมื้อหนึ่งเฮาบังเอิญพาบางสิ่งที่เฮาเองก็บ่ฮู้โตกลับมาบ้านนำ เออคำถามที่เบิ่งคือธรรมดาธรรมดานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในเรื่องนี้ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันไม่ได้เริ่มต้นอยู่บ่อนที่น่าย่านใด ๆ เลย แต่มันเริ่มต้นขึ้นในเรือนหลังใหม่ชั่วคราว สถานที่ที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุข และความหวังของคู่รักคู่หนึ่ง โอเค เฮาย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบสอง ปีก่อน มารู้จักกับเจ้าของเรื่องกันก่อน เพิ่นชื่อคุณฝนและสามี คือกับคู่ฮักทั่วไปหั่นแหละ ทั้งสองคนก็มีความฝัน วางแผนจะแต่งงาน ซื้อเฮือนใหม่ในโครงการ แต่ในช่วงที่กำลังรอคอยเฮือนในฝันให้สร้างสำเร็จนั้น โชคชะตาก็ได้นำพาเขาเจ้าไปสู่เส้นทางที่บ่มีไผคาดคิดมาก่อน แล้วโอกาสที่เบิ่งคือว่าโชคดีคักๆก็เข้ามา รุ่นอ้ายที่เป็นหัวหน้าของสามีคุณฝน ต้องได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศหนึ่งปีเต็ม เพิ่นเลยเสนอให้ทั้งสองมาพักอยู่เฮือนของเพิ่นไปก่อน โอ้ย ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ดีสุดๆเลย ได้อยู่เฮือนงามๆบ่ต้องเสียค่าเช่ายังได้ช่วยเบิ่งแยงเฮือนให้เพิ่นอีก แต่ไผสิไปคิดว่าโชคดีครั้งนี้มันจะมีราคาที่ต้องจ่าย ในขณะที่ทุกอย่างเบิ่งคือว่าจะลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ความสุขในเรือนหลังใหม่ชั่วคราว ก็กำลังจะถูกรบกวนโดย แขกที่ไม่มีใครได้เชิญ ความสุขของการเริ่มต้นชีวิตคู่ มันอยู่ได้บ่ดนดอก เพียงแต่บ่เท่าใดมื้อหลังงานแต่งข่าวฮ้ายก็มาฮอด รุ่นอ้ายที่เฮ็ดเวียกนำสามีชื่อว่าศาสตร์เพิ่นได้จากไปอย่างกะทันหัน การเดินทางไปร่วมงานศพครั้งนี้แหละ ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเจ้าไปตลอดกาล บรรยากาศในงานศพเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และคนก็หลายขนาด หลายจนว่าบ่มีบ่อนจอดรถ หลังจากขับรถวนหาอยู่โดนเติบ บ่อนเดียวที่ยังว่างก็คือ บริเวณด้านหลังของเมรุเผาศพพอดี จุดนี้เอง คือจุดที่ทุกอย่างมันเริ่มต้น หลังจากพิธีต่างๆ จบลงด้วยความเมื่อย และอาจจะเป็นย้อนความอึดอัดใจ คุณฝนก็เลยฮ้องขึ้นมาลอยๆ โดยบ่ได้คิดหยังว่า เมื่อใดสิได้กลับบ้าน ขึ้นรถแม่กลับบ้านแม่ไผสิไปฮู้ว่าคำเว้าธรรมดาธรรมดานี่ มันคือคำเชิญที่ได้เปิดประตูให้ บางสิ่งตัดสินใจติดตามเขาเจ้ากลับบ้าน ในคืนที่กลับมาจากงานศพหั่นแหละหมู่ของคุณฝนที่ชื่อว่าปาน ได้ขอมาพักอยู่นำ โดยที่บ่รู้เลยว่า ปานกำลังจะกลายเป็นพยานคนทำอิฐต่อกับการมาฮอดของแขกที่บ่ได้รับเชิญ และแล้วเวลาก็ผ่านไปจนฮอดสองโมงเช้าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนเชื่อว่า เป็นช่วงที่โลกของคนเฮากับโลกของวิญญาณสามารถเชื่อมต่อกันได้ ในคืนนั้นความสงบก็ได้จบลง ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น พอเปิดออกไปก็พบกับปานที่ยืนตัวสั่นเทาด้วยสีหน้าที่แตกตื่น คำถามทำอิฐที่ออกจากปากของเราก็คือ เฮือนนี่มีผีว่ะ ข้อยนอนบ่ได้แล้ว ปานเล่าด้วยเสียงที่ยังสั่นบ่เซาว่า ตอนที่กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่เทิงโซฟา เราเห็นเงาดำๆสูงใหญ่ปรากฏตัวขึ้นอยู่ปลายตีน จากนั้นร่างกายก็แข็งทื่อ หูสึกคือมีหยังหนักๆมาทับไว้จนหายใจบ่ออก หรือที่เฮาเอิ้นกันว่าผีอำหั่นแหละ แต่ที่น่าย้านกว่านั้น ในความมืดนั่น เรายังเห็นคือกับว่ามีคนกำลังย่างค้นหาสิ่งของอยู่อ้อมตัวเรา ถึงว่าเขาเจ้าจะพยายามปลอบใจปานว่า อาจจะเป็นแต่ความฝัน แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบลงง่ายๆแนวนั้น แขกที่มายาม บัดนี้กำลังจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนที่แปลกประหลาด ให้กับเจ้าของเฮือนชั่วคราวโดยตรง มีมื้อหนึ่งขณะที่คุณฝนกำลังนั่งเบิงโทรทัศน์อยู่ ลาวก็รู้สึกคือมีคนมาแตะต้อง มีมือคู่หนึ่งค่อยๆ บีบหนวดลงที่บ่าไหล่ของลาว แน่นอนว่าตอนทำอิฐก็คิดว่าแม่นสามีมาหยอก แต่แล้วเสียงของสามีก็ดังมาจากโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่อยู่คนละแจห้อง ถามขึ้นมาว่า หนูลมก็ไผ คำถามเดียวนี้เฮ็ดให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง หัวใจของคุณฝนนี้คือสิตกไปอยู่ตะตุ่ม ถ้าสามีอยู่นั่น แล้วมือที่กำลังบีบไหล่ของลาวอยู่ มันเป็นของไผ แต่ความย่านมันยังบ่จบ อีกครั้งหนึ่งขณะที่กำลังเปลี่ยนช่องโทรทัศน์ ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่หน้าจอมันดับมืดลง มันได้กลายเป็นแว่น และในแว่นนั้นเราบ่ได้เห็นแต่หน้าของตนเอง แต่เห็นใบหน้าของคนแปลกหน้ากำลังจ้องมองกลับมาอยู่ข้างๆใบหน้าของเรา วินาทีนั้นแหละที่เรามั่นใจว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่ในเฮือนหลังนี้เพียงลำพัง หลังจากนั้นสุขภาพของคุณฝนก็เริ่มทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด เราเริ่มป่วยแบบบ่มีสาเหตุ นอนบ่หลับรู้สึกอ่อนเพลีย คือกับถูกดูดพลังชีวิตออกไป สิ่งที่แปลกก็คือ เมื่อไปหาหมอ กวดแนวใดก็ปกติหมดบ่มีไผซอกหาสาเหตุทางการแพทย์ได้เลย เมื่อร่างกายและจิตใจถูกทำลายลงทุกมื้อ ความอดทนของเขาเจ้าก็ฮอดขีดสุด มันถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุด การตัดสินใจที่จะหนี และแล้วคือกับมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ข่าวดีก็มาฮอด เฮือนหลังใหม่ของเขาเจ้าสร้างแล้ว โดยบ่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เขาเจ้าตัดสินใจเก็บเครื่องและย้ายออกจากเฮือนหลังนั้นทันที มันบ่แม่นการย้ายเฮือนธรรมดา มันคือการหนีเพื่อเอาชีวิตรอด และสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็เกิดขึ้น ทันทีที่ก้าวเข้าไปอยู่ในเฮือนหลังใหม่ ถึงจะเป็นเพียงห้องเปล่าๆที่ยังบ่มีหยังเลย สุขภาพของคุณฝนก็ดีขึ้นอย่างไววา อาการป่วยที่ทรมานเลามาหลายเดือน มันหายไปคือกับบ่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เบิ่งคือว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแล้วแม่นบ่ แต่มันยังบ่จบ เพราะถึงว่าคุณฝนและสามีจะย้ายออกมาแล้ว แต่แขกผู้นั้นยังคงบ่ได้จางไปไส ต่อมาเจ้าของเฮือนตัวจริงได้โทรมาหา ลาวขอบใจที่ช่วยเบิ่งแยงเฮือนเป็นอย่างดี แล้วเว้าตื่มว่า ขอบใจหลายๆ เด้อที่ยังอุตส่าห์เปิดไฟไว้ให้ทุกคืน ขี้ลักขโมยจะได้บ่กล้าเข้า คำเว้าที่เต็มไปด้วยความขอบใจนี้ มันเฮ็ดให้คุณฝนขนหัวลุก พอพวกเขาย้ายออกมาได้ระยะหนึ่งแล้ว และแน่นอนว่าบ่มีไผกลับไปเปิดไฟ ด้วยความสงสัยที่คาใจ คุณฝนได้ไปปรึกษากับพระผู้ใหญ่ และในที่สุดปริศนาก็ถูกเปิดเผย พระท่านได้บอกว่า วิญญาณที่พวกเขาพากลับกลับมานั้น แม่นสัมภเวสี บ่แม่นเจ้าที่เจ้าฐาน แต่เป็นวิญญาณพเนจรที่มาจากบ่อนอื่น วิญญาณที่ได้พบบ้านหลังใหม่ และตั้งใจจะบ่ยอมจากไปไส และผลจากการบ่ยอมจากไปของสัมภเวสีตนนั่นก็ได้ทิ้งฮ่องฮอยไว้จนถึงปัจจุบัน มันสะท้อนออกมาผ่านตัวเลขหนึ่ง สิบสอง สิบสอง ปีนั่นคือระยะเวลาที่เฮือนหลังนั้นถูกประกาศขาย แต่ก็ยังบ่มีไผสามารถซื้อได้ เจ้าของเฮือนก็บ่สามารถขายมันออกไปได้เลย คือกับว่ามีเจ้าของอีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้ใครเข้ามาแทนที่ เรื่องราวของคุณฝนก็ได้จบลง แต่มันก็ได้ปะคำถามไว้ให้พวกเฮาคิด บางครั้งคำเว้าที่เฮาเว้าออกไปโดยบ่ได้คิด คำเชิญที่บ่ได้ตั้งใจ อาจจะเปิดประตูไปสู่ผลลัพธ์ที่เฮาบ่เคยจินตนาการถึง แล้วแต่ละคนเด้ เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายคือกันนี่หรือบ่